คายนครพนมอุดรธานีหนองบัวลำพูและบึงกาฬค่ะริมแม่น้ำโขงเขาบอกว่าตอนนี้ปกติจะเห็นแม่น้ำโขงเห็นแต่ฝุ่นแล้ว
ตอนนี้ไม่เห็นแล้วใช่ไหม ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะทั้งทุกภาคส่วนภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับ คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะพักกันอีกแป๊บเดียวแล้วจะให้ดูกันหน่อยดูภาพนี้คุณยังงงเอ๊ะให้ดูแมวทำไม ให้ดูเพราะอะไรเพราะคุณจะได้รู้ว่าในนี้หนึ่งในนี้คือเจ้าของบ้านตัวจริงว่าแต่เป็นใครเดี๋ยวมาตามหากันแบบชัดๆในคู่กัดสะบัดข่าว
ชาหมักคอมบูชาบิทเก้นดื่มกับอะไรก็อร่อย มีโปรไบโอติกที่มีชีวิตด้วยนะชาหมักบิทเก้นเปรี้ยวหน่อย
อร่อยใช่เลย
คิดถึงโปรไบโอติกคิดถึงบิทเก้น
ใหม่ Galaxy S23 Ultra เดียมิยาส่งรูปให้หน่อยได้เลย
มิยาชัดมากส่งให้หน่อย
มิยาส่งรูปให้หน่อย ได้วางจำหน่ายแล้วซื้อเลย
เฮ้ยยกแขนเหรอระวังเห็นจักดำ
ดาวิไม่กลัว ใหม่ 12 plus Aura Bright พลังสารสกัดธรรมชาติจะลงทันเจ้าด้วยวิตามินซีและ AHA จักเจิดจ้าดู bright มากใหม่ 12 plus Aura Bright หอม fresh
พ่อ
ว่าไง
ขอไปทะเล พ่อผู้หญิงต้องพกถุงยางไหมอะ
เพื่อนผมไม่ใส่ถุงจะท้องไหมพ่อ
เปลี่ยนความคิดในใจเป็นเปิดใจคุยเรื่องเพศรู้วิธีคุยเรื่องเพศกับลูกคลิกดูที่ www.คุยเรื่องเพศ.com
อยากผิวสวยตั้งแต่อาบใช้สบู่อิงออนมะขามแท้สูตรเฉพาะที่ใส่มะขามสกัดเข้มข้นเต็มๆตั้งแต่ต้น พร้อมน้ำมันธรรมชาติสกัด 100% เพื่อผิวดูใสวิ้ง สวยจริงอิงออน ความสุขอัพดีกับป๊อกกี้ แท่งบิสกิตผสมไฟเบอร์เคลือบครีมรสช็อกโกแลต อร่อยลงตัว อัพรสชาติแห่งความสุขกับป๊อกกี้
เตรียมลมหายใจเย็นสดชื่นไปกับฮอน หายใจแล้วไปต่อวันนี้กับทุกรสชาติที่คุณชอบ
Lazada เซลล์ใหญ่จัดเต็ม 11 วัน จัดดีลลดแรงสูงสุด 6 ต่อ แถมส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ
3-13 มีนาคมนี้ไปช็อปเลย
ก้าวข้ามกลิ่นที่ไม่ต้องการกับ Fine Line ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ Elegant Series ที่มี FX Tech ช่วยลดกลิ่นอับชื้นล็อกความหอมยาวนานขึ้น 10 เท่า หอมนานไปทุกที่
เมื่อความร้อนมาพร้อมรังแคแต่ไม่ต้องกลัวอีกต่อไปด้วย Clear Ice Cool Menthol ที่สุดของความเย็นสดชื่นพร้อมสามพลังความสะอาดสดชื่นช่วยขจัดรังแคให้ผมสวยมั่นใจ Clear ใหม่ Clear 48 ชั่วโมง Itch Free
สร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่
กำลังจะถูกต้มเรื่องอะไร
มันสนุกมากเลย
มันเป็นเรื่องที่ยาก
มันเพราะเรตติ้งหรือเปล่า
เพศมันเจริญได้
หนุ่ม500แล้วพบกันทุกวันอาทิตย์
ผิวทั้งสกปรกทั้งหมอง เช็ดออกได้เลย การนิเย่ไมเซล่าวิตามินซีที่มีวิตามินซีผสานไมเซล่าดูจับดุจแม่เหล็กช่วยขจัดสิ่งสกปรกความหมองคล้ำรู้สึกผิวดูใสทันทีการนิเย่ไมเซล่าวิตามินซีการนิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
ชีวิตเหนือระดับคือชีวิตที่อิสระจากทุกข้อจำกัด ใหม่ Hilux Revo D ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า รับข้อเสนอเดียวกับมอเตอร์โชว์ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศถึง 2 เมษายนนี้
K-드라마 볼 때 옆에 있으면 더 즐거운 단산수 내 음악 내 목소리 나답게 만드는 내 안에 나를 깨워봐 이 맛이 한국이니까
ใหม่ตันซันซูเครื่องดื่มโซดาซ่าสไตล์เกาหลีกลิ่นโซจูบอมและกลิ่นโซจูโยเกิร์ตตันซันซู
ซ่ามาร์ครับ
เรื่องใต้วงแขนอาจทำให้วงแตกเพราะกลิ่นตัวคล้ำเสียหนังไก่นีเวียเอ็กซ์ตร้าไบรท์หอม boost ผิวดูใสด้วยวิตซี50 เท่าและคอลลาเจน booster ทั้งหอมทั้งดูใสชิดในได้อีกจากนีเวีย
กะทิอร่อยดีรวยทะลุ10 ล้านแจกรถไฟฟ้า5 คัน 5 ภาค
ใครอยากจะเป็นเศรษฐีรวยไปด้วยกันตัดเลยตรงนี้ ตัดกล่องลุ้นซิ่งชิงทองกะทิอร่อยดีลุ้นซิ่งชิงทองอร่อยดียิ่งใช้อร่อยดีลุ้นเป็นเศรษฐีรวยกันวันนี้
ตัดกล่องกะทิอร่อยดีเพียงเขียนชื่อที่อยู่แล้วส่งมาตามที่อยู่นี้ก็ลุ้นซิ่งทั่วไทยแจกรถไฟฟ้า5 คัน 5 ภาคชิงโชคทองคำและรางวัลอื่นๆรวมมูลค่ากว่า10 ล้านบาทตั้งแต่วันนี้ถึง24 สิงหาคมนี้
ฤกษ์ดีนะคะ เกิดวันนี้วันอังคาร
วันอังคาร
ดิวผู้พันวันอังคาร 9 ชิ้น 169 บาทถึง 21 มีนาคมนี้
มาดูคลิปนี้กันหน่อยนะครับเจ้าของบ้านเขาชวนเพื่อนมากำลังกินข้าวกันอย่างสนุกสนานแต่สักพักทุกคนต้องหยุดเมื่อได้เจอกับเจ้าบ้านตัวจริง บอกเป็นแมวส้มที่น่ารัก
แต่เขาน่ารักมากนะตุ๊บตับมากเลย
ก็น่ารักแหละแต่ตอนที่ไม่น่ารักมันก็มี
นะเมื่อกี้แหละ
ไปดูกันต่อได้ใน TikTok ของเขานะครับเบบ My Cat ใน TikTok นะจ๊ะ
น่ารักมากเลยนะคะอ้าววันนี้นะคะปิดท้ายคู่กัดสะบัดข่าวด้วยภาพน่ารักน่ารักของเพื่อนรัก นะคะเป็นตัวเล็ก น้องกับพี่ใช้คำว่าน้องกับพี่ดีกว่าน่ารักมากค่ะ
รายการต่อไปเปิดปากกับภาคภูมิรออยู่วันนี้หมดเวลาลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ